มุ้งจีบเจ้แอนสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะมื้อนี้นะคะเนาะเจ้แอนก็มาตรวจงานแล้วก็มาวัดงาน
ใกล้จะเสร็จแล้วเฮีย
อ่ะ
เพิ่มนะคะ
เหลืออีกไม่กี่อย่าง
มาวัดงานเพิ่มบ้านนี้นะคะ
ใช่ อาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จแล้ว
นิรภัยอีกแล้วพี่น้อง เพิ่ม บ้านหลังเดียวๆเพิ่ม4รอบแล้วค่ะ เพิ่ม4รอบแล้วค่ะ
อะไรท่านให้ลองดูหน่อย แล้วต้องเปิดกระจก แล้วก็ปิดนี่ดูว่า ลมเข้าไหม
เฮียลมเข้าปกติเฮียต้องเปิดตรง
เข้าไหม เข้าไหม
โอ้โห
อืม
โอ้
อืม แล้วนี่สไลด์ลง
เข้าปกติ
เข้าอ่ะ เอาได้อยู่
เข้าได้เฮีย แล้วตรงไหนอีกคะ
รูดจน
จาก
ตัวรีบหมดแล้ว
ที่แบบว่าจะทำตรงนี้นี่นี่หน่อยนี่หน่อยตอนนี้เฮียจัดเต็มแล้ว สรุปแล้วที่นี่นิรภัย4จุด
รูดจนตัวรีบหมดแล้ว
ตัวรีบอะไรเฮียยังใช้บริการแอน ยังไม่ถึง 3-4 แสนเลย4 แสน 3 แสนกว่าใช่ไหมเนี่ย
ตัวรีบหมดแล้ว
ยังไม่รีบพม่านเฮียติดล้านหนึ่งนะเนี่ย
ใช่
ของแอนยังไม่ได้ครึ่งเลย เฮียต้องใช้หนูให้ได้ครึ่ง เฮียบอกว่ามึงจะรีดให้กูหมดเลยเหรอ
น้อยสุดเนี่ยคือไอ้กันสาดเนี่ย150,000 นอกนั้นแพงหมด
นั่นแหละนิดเดียวเอง ก็นิดเดียวของแอนได้เกือบทั้งหลัง ถ้าไม่ใช่นิรภัยนั้นไม่ถึงด้วยซ้ำจะบอกให้
ถ้าไม่มีตังค์ทำไงวะเนี่ยทำไปทำมาบ้านปลายเละเทะหมดแล้ว
โอ้เฮีย
รวมหมดแล้วน่าจะ
จิ๊บจิ๊บกี่ล้านคะ
มันก็ต้องมี รวมนิ้วรวมนู่นรวมนี่ก็ต้องมี10 ล้านนะ
หนูว่าเกินอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับตัวบ้านนะเกินนะ
ตอนนี้ตอนนี้เฮียบอกว่าจะข้ามไปรวมบ้านใน50 ล้านแล้วตอนนี้
เออยังไม่รวมตัวรถเลยนะ
<laughs> รวมรถอีก
เออรถ8 ล้านกว่าจ่ายไปแล้ว
โอ้
รีบโทรไปเมื่อวานวันก่อนโทรไปถามเซลล์ขายรถว่ายังอยู่ไหมรถเราบอกอยู่
ไม่ใช่เขาไปอันนี้แล้วเหรอ
อยู่กันมาเกือบปี
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าคนอื่นไปเจอเอ้า
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคันหลังมาเดี๋ยวค่อยเฮียไว้เดี๋ยวขายคันนี้ไปก่อนเลย
อยู่กัน
พอไปดูอีกทีเอ้ารถหายไปไหนอ๋อเหลือแต่คันใหม่มา
อยู่กันมาเกือบปี มันบอกให้บอกล่วงหน้า3 วันมันจะทำให้เรียบร้อย
เธอเขียนบิลให้เฮีย
อืม
แล้วก็หลังนั้นด้วยเฮียโอนมาให้หนูวันนี้60,000
แต่ดีนะที่ว่าจ่ายเงินไปแล้วแม่งโทรตามทุกวันเลย
อืม
เขาก็ต้องเงินไปต่ออีกที
เฮียเอาออกพอเช่อีกใช่ไหมคะ
ใช่ให้ลูกสาว
รอ ตายตายทำไม เฮียรอลูกให้ลูกสาวรอเอาลูกชายหนูก็ได้นะ
รุ่นเดียวกันนี้ครับหรือว่าเป็น
มันเป็นพานาเมเป็นรถเก๋ง
อ๋อไอ
พานาเมล่ามั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะไอปอร์เช่รุ่นอะไรนะไอ เปิดที่เปิด
เออ
ประทุนไม่ใช่ใช่ไหม
อืมอืม ไม่เปิดนี่ไม่เปิด
อันนี้เป็นเหมือนห้าประตูเหมือนกันไหม
นี่เป็นรถเก๋งทั่วไป
ออกเป็น
ซีดานทั่วไป
อ๋อซีดานทั่วไป
นี่ค่ะ ลูกค้าทำจุดนี้เพิ่มนะคะ
แต่ว่ารถเก๋งมันจะเป็นคล้ายๆกับเปิดท้ายได้ใช่ไหมที่แบบหน้าท้ายกว้างๆใช่ไหม
ติดนิรภัยเพิ่ม บานนี้บานเดียวนะคะ
รุ่นนั้นไหม
76,000นะคะ
ไม่รู้
นิรภัยนะคะ
เพราะว่ารุ่นนั้นสวยอยู่
76,000
เวลา
เพราะว่าจุดอื่นน่ะลูกค้าทำหมดแล้ว
วิ่งปุ๊บเนี่ย คือมันจะมีเหมือนสปอยเลอร์อะ
ทำ ทั้งหลังหมดแล้วนะคะ
สปอยเลอร์
วันนี้ก็เรียกเจแอนมาอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง
ดีดออกมา ดีดออกมาเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียกเจแอนมาอีกเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ใช่ตัวนั้นใช่ไหม คล้ายๆกับ BM
นิรภัยนะคะ
พอขับปุ๊บ
มุ้งจีบนิรภัย
BM จะเป็นตัว GT ใช่ไหมครับที่ขับไปแล้วมันจะกางออก
ลูกค้าน่ารักมาก ให้เจแอนในไปเดียวก็พอแล้วเนาะ
อืม แต่รถเก๋งก็สวยผู้หญิงจริงไม่จำเป็นต้องแบบเหมือน
นี่ค่ะ ห้องแมวน่ารัก
SUV อ่ะไม่ต้องคันใหญ่ขนาดนี้เอาคันเล็กหน่อยดีกว่า
ห้องน้องหมาน้องแมว ห้องน้องหมาน้องแมว
อืม
ภาษีบานปลายเลยมั้งเนี่ย เฮียจ่ายภาษีเยอะมากเลยนะเนี่ย รถหลายคันนะเฮีย
ห้องน้ำข้างในมันฝ้ารั่วครับ อ้าวเหรอ เห็นมีหยดน้ น้ำมาจากไหนอ่ะ น้ำต้องมาจากข้างบนข้างบนไม่มีคนใช้น้ำนะ
บานคู่
อันนี้ผมก็
มายังดอกพี่น้องเจนหากินแต่ก็บ้านหลังนี้ก็พอละเดือนนี้คุ้มแล้วค่ะ ที่แรกอ่ะเมื่อเช้าเรียกมาบอกว่าจะทำ กระจกตรงนี้เพิ่มเปลี่ยนใจกระจกนั้นมันถือกว่านิรภัยพี่น้อง เจแอนก็เลยว่าเฮียเอานิรภัยเถอะเหลือบานสุดท้ายแล้วเฮียก็จัดเต็มเลยจ้า เดี๋ยว อีกบ่โดน สิบอกแล้วเปลี่ยนบานนี้อยู่ เฮียใจดีมาก <coughs> ที่บ้านแกอีกหลังนึงก็ติดนิรภัยกับเจแอน เพิ่นมีหมามีแมวนะคะพี่น้อง นี่ บรรยากาศหน้าโครงการหมู่บ้านสวยงามจริงเลยค่ะ นี่ค่ะ งามงาม งานเราก็งามตกแต่งก็งาม ตกแต่งเบิดหลายบาทแล้วเนาะค่ะเนาะ ตกแต่งหมดเยอะแล้ว มาถ่ายบรรยากาศบ้านงามๆให้พ่อๆแม่ๆ FC เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่เห็นเรือนหลังงามๆนี่ก็ มีแรงหูมีแรงตาเด้อค่ะพี่น้อง ที่แรกบ้านนี้ว่าสิบ่เฮ็ดเดะเพราะว่ามันเป็นบานหน้าบ้าน เนี่ยมันเป็นบานโค้งเนาะค่ะเนาะ สามารถทำนิรภัยได้ เฮียก็ เจแอนก็บอกแบบว่าเฮีย ใช้บริการแอนเพิ่มหน่อย แล้วก็เลยจัดไปนะคะพี่น้อง
อ๋อโครงการนี้เขาเรียกว่ารามอินทราเกษตรนวมินทร์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อ๋อ
แกมันบอกรู้ว่า
เฮียคะ ไอ้บานที่แอนในห้องน้ำเล็กๆเดี๋ยวมาติดพร้อมกันกับบานนี้นะคะ
บ้านไหน
บานเล็กๆนั่นแหละ
เอาตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าคืบเดียวนั่นใช่ไหม
<laughs> เฮียนี่ก็พูดแบบโอ้โห เอ็นดูเนาะคืบเดียวคืบเดียวมันแค่นี้เฮียก็ไปวัดดูสิคนเข้าได้เลยนั่นน่ะ
มันตก
โอ้ ดูนะเจ๊คืบเดียวอู้ตาย
ตกลงทำไง
ตกลงก็นี่แหละมานี่แหละค่ะ มาพร้อมกันกับนิรภัยบานนี้แหละ ติดพร้อมกันจ้ะ
ได้ สงสัยเงินต้องโอนพรุ่งนี้มั่งวันนี้จะไปจ่ายค่ารถอะไร
ไม่จะให้หนูก่อนรถใจเย็น
แต่ไม่ได้ที่จะไปนัดเข้าไว้ พอโอนบอกว่า น่าจะพออยู่นะ จะถามบัญชีก่อน
แหมเงินเข้าวันละ10 ล้านขนาดนี้โอ้โห
ไม่คือถ้าโอนทางแอปมันได้2 ล้านไง
อ่า
อ๋อ
โอนทางแอปมันได้แค่2 ล้าน
limit ได้แค่นั้น
ได้แค่นั้นมันไม่ต้องธนาคารนี่ที่ไปโอนอีกไงต่างประเทศโอนต่างประเทศอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวกับนี่ในแอปธนาคาร
ไม่เหมือนไปโอนในธนาคารอันนั้นจะได้เยอะ
ธนาคารเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
ตราบใดที่เราตังพอนะ
ธนาคารไม่ให้
พออะไรก็แค่นั้น
<laughs> ไม่ของหนูแค่ไม่กี่บาทเอง
ยอดเท่าไหร่อ่ะ
ยอดทั้งหมดรวมทั้งหมดน่ะทั้งวันนั้นด้วยน่ะ90,000 95,000
วันนี้ที่เขาโอนไม่ได้จะถามบัญชีก่อนวันนี้จะได้โอนไปไหนไหม ฮัลโหล พี่ออนถามหน่อยสิไอ้บัญชีทูแม็กวันนี้จะมีโอนไปไหนไหม เออก็เดี๋ยวจะไปจ่ายค่ารถ900,000 กว่า ถ้าไม่มีผมจะโอนเข้าบัญชีส่วนตัวผมล้านหนึ่งไง ไม่มีนะ
เจ๊เนี่ย
โอเค
สบายเนาะ หาให้ลูกอย่างเดียวเลย เมื่อไหร่หนูจะมีเดี๋ยวหนูหาหนูก็ต้องหาให้ลูกเหมือนเฮียนั่นแหละ
เออไม่ต้องหา moment หรอกบางทีเราไม่เหมือนกันไงพ่อแม่อาจจะไม่ได้หาให้เราต้องหาเอง เจ๊ว่าไหมเนาะ ก็เหมือนเจ๊แต่ก่อนอาจจะไม่มีพ่อแม่หาไว้ให้ใช่ไหมแต่เจ๊ก็มาสร้างให้ลูกไง
หนูไม่แปลกหรอก หนูไม่แปลกหรอกทำไม
ถูกไหม
เจ๊นั่งอย่างเดียวเลยมีแต่เฮียจัดเต็มเลย มีแต่เฮียพูดเจ๊ไม่พูดเลย
มันอย่าพูดดีแล้ว
<laughs>
พูดมีแต่เรื่องเสียตังค์
เอา
เงียบๆดีเลย แล้วยิ่งพูดยิ่งควักเยอะ ตรงนู้น30,000ตรงนี้60,000 90,000
65,000 95,000
ฮะ
65,000
65,000เนี่ย
ใช่ค่ะเฮีย 95,000
เสร็จตรงนี้ปุ๊บรีบเข็นไปออฟฟิศเอกก็นัดแขกไว้เที่ยงครึ่ง
โอ้โหเฮียนี่อายุเยอะแล้วนะคะแต่คือหล่อมาก
61
เฮียอายุ61นะคะแต่คือหล่อมากเลยนะคะกับเจ๊ น่ารักด้วยเจ๊ก็อายุเยอะนะคะดูสิแอปเบลมากยิ้มอย่างเดียวไม่พูดไม่จานะคะ ตั้งแต่มาทำงานให้เฮียนี่เจ๊ไม่พูดเลยนะคะยิ้มอย่างเดียว
ไม่พูดดีแล้วพูดเวียนหัวที
อะ เฮียถ้าเป็นเหมือนแอนอะทำไงอะตาย เฮียว่า
อันนี้ที่พูดเนี่ยคือพูดหาตังค์ไงที่เวลาพูดที่เสียตังค์ไง
เอาแอนพูดหาตังค์เนาะ
เออ ไอ้นี่เวลาพูดที่เสียตังค์ไง
บ้านเฮียสวยมากนี่ยังไม่แกะเลยนะคะเนี่ยไฟเนี่ย
เดี๋ยววันที่เขามาคลีนนิ่งเนี่ยให้เขาแกะละ
ลูกค้าน่ารัก โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมุ้งจีบเจ้แอนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ